นี่สลัดโซบะนะคะ ไอ้ดำๆอันเนี้ยเขาบอกว่าทำมาจาก charcoal เป็นสมุนไพร
มันบดทาโกะนะ ข้างในมันจะเป็นเหมือนพวกสลัดมันบดอ่ะ
ข้าวด้งเป็นอีบิกุ้งมันปู อันนี้มาทุกครั้งก็ต้องสั่ง นี่คำต่อไปนะคะ เป็นโอโทโร่
โอโทโร่
เกียง
Keing Ping Channel
สวัสดีค่ะ Keing Ping Channel วันนี้นะคะ เราจะพามากินร้าน Teppen วันนี้เรามากินที่สาขาสาทรคือร้านเนี้ยเขามีมานานมากแล้วนะแล้วก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะแบบเคยมากินแล้ว
อ่า
แต่ว่าร้านนี้เป็นร้านที่เราแบบชอบมาก
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าเราสั่งอะไรกันบ้าง เข้ามาจอดที่ตึกสาทรธานีนะคะ แล้วก็สามารถเอาใบที่จอดรถอะไปปั๊มที่ร้านเขาได้ก็คือจอดฟรี
ใช่เหมือนจอดได้ตั้งแต่5 โมงถึง4 ทุ่มหรือ5 ทุ่มประมาณเนี้ย
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลย
And these pretenders, they so pretentious. I hope they understand I'm seeing through it. I speak it fluent, I never do it. And now the DMs, they be popping every single time they dropping now. Bunch of boys on the gram, I swear.
นี่ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านกันแล้วนะคะ ก็คือร้านอ่ะข้างล่างอ่ะเขามีเป็นบาร์ด้วยนะ
ใช่
ตอนนั้นเรามาคือเขาเริ่มมีบาร์แล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดบาร์ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าร้านเนี้ยเหมือนมาสคอตเขาอ่ะเป็นไอตัวดารุมะ
อ่าข้างหน้าจะมีลาย
เออข้างหน้าคือเป็นแบบเขาเรียกเป็นบาร์ดารุมะเลยอ่ะ แล้วก็บาร์ข้างล่างนะคะเขาจะมีเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรดีเจเป็นวันศุกร์ทุกวันศุกร์ตอนเย็น
ใช่
เออ
แล้วข้างหน้าด้านหน้าเป็นบาร์ใช่ปะตรงกลางเข้ามาก็จะเป็นเหมือนเคาน์เตอร์บาร์เหมือนกันแต่เป็นด้านในตรงนั้นนะถ้าเกิดใครสั่งแบบพวกแบบไก่อบฟางมันจะเป็นแบบเขาเผาย่างฟางขึ้นมาแบบไฟแรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ลมควันเออเออควัน เออ ใช่ แล้ววันเนี้ยเขาเป็นเหมือน feel แบบ entertainment หรืออะไรอย่างงี้นะ คือถ้าใครแบบแนะนำนะ ถ้าแบบวันเกิดวันครบรอบหรือวันอะไรเงี้ยมาเลย ถ้าวันเกิดเขาจะมีแบบร้อง Happy Birthday ให้ด้วย
คือไม่จำเป็นต้องวันเกิดอะแค่เป็นแบบว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเขียนจานมาแล้วเดินมาร้องเพลงให้
เออเออ ใช่ คือร้านเขามีหลายโซนนะ ก็คือมีโซนข้างนอกที่เป็นดารุมะที่เราบอกใช่ไหม แล้วก็จะเป็นโซนข้างล่าง
ใช่
แล้วก็จะมีไอโซนข้างล่างก็จะมีห้องข้างๆอีก เป็นแบบสำหรับคนที่แบบมาหลายๆคนหรือไม่หลายคนก็ได้อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ข้างบนจะเป็นห้องแบบ
อ่า
private ก็คือทำเป็นล็อกๆช่องๆให้อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่แต่ก็ไม่ได้ private ขนาดนั้นนะก็คือไม่ได้มีประตูปิดบางห้องมีประตูปิดอะไรอย่างนี้แล้วแต่แล้วตอนนี้มามีเป็นอย่างนี้ด้วยมีโปรอย่างนี้
เออ ใช่ เออ
อ่าเป็นโปรแบบว่าซูชิแซลมอนจาก40เหลือ29
เออ
โอโทโร่จาก150เหลือ80อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหอยนางรมพอนสึจากตัว120เหลือ90อะไรอย่างเงี้ยอ่า
น่ากินแบบทุกเมนู
ใช่
แล้วก็นี่ อันนี้เพิ่งอันเนี้ยมาครั้งเนี้ยเขาจะแจกเป็นผ้าเย็น นี่ดูเป็นผ้าเย็นยังไงรู้ป่ะ
อันเล็กๆนะเล็ก
ที่เป็นแบบว่าเป็นก้อนๆแล้วเขาจะวางบนน้ำแล้วมันจะแบบ มันจะฟูขึ้นมา
ๆอ๋อไม่รู้จัก
ไม่รู้จักกันดิ ไม่รู้จัก
อ๋อกูแกะไปแล้ว
ไม่คืออันเนี้ยคือเขาใช่เป็นเหมือนเม็ดยาอมอะเม็ดวิตามินซีอะ
อ๋อ อ่าคืออันนี้มันขยายมาแล้วอันนี้ขยายมาแล้ว
ใช่ คือมันจะเป็นแล้วเขาก็แช่น้ำมาให้เราแล้วก็เป็นอันนี้มาเออ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเช็ดมือท่านหน่อยเช็ดมือท่านหน่อย
แล้วคือจะบอกว่าที่นี่พนักงานเขาบริการแบบดีนะ มากี่ครั้งคือแบบดีทุกครั้ง
ใช่ ดีเหมือนเดิม
นี่นะคะที่เราบอกว่าพนักงานเขาน่ารักมากร้านเขาน่ารักมาก
นี่นะ ใช่ดูสิพอเรามีเด็กมานะเราพานารินมาใช่ปะพี่เขาก็มีเสิร์ฟไข่หวานมาให้เลยอย่างเงี้ยดูดิ
ใช่ อันนี้คือให้เลย แล้วก็เขาจะมีแบบถามนักเรียนด้วยนะว่าอยากได้เป็นแบบน้ำแอปเปิลหรือว่าน้ำส้มอะไรอย่างงี้
ใช่ อู้ยของใครของใคร ชอบไหมชอบไหมชอบป่ะ เย่ยังไงเย่ยังไง เย่อ่ะเดี๋ยวกูวางให้นะอ่ะจิ้มหน่อยจิ้มดิจิ้มดิ
โอเค
เออ เออ
นี่นะคะ เริ่มที่อันนี้เลย ถั่วและญี่ปุ่น คือจริงๆอ่ะเขาให้มา2อันแต่ว่าลูกพี่กินไปจนเหลือเท่านี้นะคะ
อ่า
เขาให้เป็นน่าจะเป็นแบบ complimentary ให้เราเนาะ
คู่ละสองคนได้จานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น
แล้วพอเนี่ยถ้าเรารีวิวร้านเขาใน Google อ่ะ ก็จะได้เลือกน้ำนะมันมี4ชนิดให้เลือกแต่เราเลือกเป็นยูสุโซดา
จัง ยังไม่ได้คนเลยจ้ะ เป็นไง
อร่อยเข้าคนแล้วมันไม่ค่อยหวาน
หรอ
ถ้าคนไม่หวานอะชอบแต่ออกเปรี้ยวๆหน่อย
เราได้โซดาปะ แต่หอมนะปกติเวลาไปกินอะไรที่มันแบบยูสุอ่ะ
อืมใช่
มันบางทีมันจะเป็นจางๆอ่ะ พออยู่กับโซดา นี่ฉันเริ่มที่เมนูแรกอันนี้ นี่สลัดโซบะนะคะ ไอ้ดำๆอันเนี้ยเขาบอกว่าทำมาจากชาโคเป็นสมุนไพร แล้วก็เป็นสมุนไพรตัวเดียวที่ใส่ในยาสีฟันอ่ะ
มาลอง
อันนี้คือเราชอบมาก เพราะว่ามันจะมีความเป็นแบบกรอบๆอ่ะแล้วซอสเขาอร่อยอ่ะ
ใช่เราเคยกินแล้ว เหมือนเส้นโซบะเขาไปทอดกรอบมาเงี้ย
เออใช่
อร่อย
พี่เขาคลุกให้ด้วยนะ
ใช่ดีอันนี้กินทุกครั้ง
ชอบมาก แล้วน้ำสลัดเขาอร่อยเป็นน้ำสลัดอะไรก็ไม่รู้อะแต่อร่อยอะ
ใช่เด็ดตรงเส้นมาเลยนะ
เป็นแบบกรอบๆอะ
ใช่
นี่ สมมติสี่คนสั่งหนึ่งที่เขาก็แบ่งใส่จานถ้วยอย่างนี้ให้นะ
สี่จานพอดี
ก็
นี่ครับต่อไปเราจะ ลองทาโกะเป็นสลัดมันบดทาโกะนะข้างในมันจะเป็นเหมือนพวกสลัดมันบดอ่ะ เนี่ย
เนียนมาก
คำใหญ่ๆไปเลย
คุณพี่เขาชอบมาก
อืม
คือจะบอกว่าจริงๆมันมีไข่ปะแต่เธอตักไม่ถึงไข่ปะ
เออข้างในสุดมันจะเป็นไข่
อันไหนลอง นี่ข้างในมันจะมีไข่นะคะ ไอ้ไข่เนี้ยก็อร่อย คือมันจะเป็นแบบยางมะตูมอะ
ใช่
แนะนำ นี่นะคะ ต่อไปเป็นข้าวด้ง เป็นอีบิกุ้ง นี่เขาเสิร์ฟมาเป็นอย่างนี้เลย ใหญ่ๆอลังการ
ใช่
นี่ดูไข่ คือกุ้งอะเขาหมักซอสอะไรมาไม่รู้อะแต่ว่ามันอร่อยมาก คือมาทุกครั้งต้องกินเมนูนี้
ใช่
ถ้าเป็นเขากินนะ ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอะไรเลย คือเหมือนเขาปรุงมาอยู่แล้ว
อืม
นี่นะจ๊ะ ไป
อร่อยไหม
อร่อยมาก คือมันจะเป็นแบบ กุ้งมันจะแบบกรึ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 บแล้วมันก็จะมีความแบบ เปรี้ยวๆเค็มๆจากข้าวจากน้ำหมักอะไรไม่รู้อะแล้วพอกินกับไข่อะอร่อยมาก
อืมอ๋อใช่เป็นข้าวเขาจะเป็นสีดำๆนะ
ใครมาต้องกินนะคะ แนะนำข้าวด้งหน้ากุ้ง
ใช่
นี่นะคะ ต่อไปเป็นมันปู อันนี้มาทุกครั้งก็ต้องสั่ง นี่นะคะ เราก็คือเอาข้าวจากกุ้งเมื่อกี้แหละ นี่ คือเราต้องรอให้มันเดือดๆเงี้ย แล้วมันจะแบบแตกตัวนิดนึงอะ ราดลงไปอย่างงี้
โอ้โหน่ากินมาก
นี่
โคตรน่ากิน แต่ผมไม่ได้ชอบกินอันนี้นะแต่เจ๊ผิงชอบมาก
ชอบมากคือมาทุกครั้งต้องสั่ง แล้วไม่ต้องสั่งแบบว่าผสมไข่ผสมอะไรกินแบบเพียวๆอย่างเงี้ยอร่อยเดี๋ยวเราต้องรอตอนที่มันหมดแหละแบบ
อุ้ย
ใกล้หมดแล้วแบบแล้วก็เอาข้าวเข้าไปคลุกในกระดองเดี๋ยวเราทำพิธีตอนนั้นให้อีกทีหนึ่งอันนั้นคืออร่อยมากนี่นะคะต่อไปเป็นหอยสังวาซาบิเดี๋ยวเราลอง
ทีเด็ด
กรึบๆปะ
กรึบกรึบแต่ว่าจะไม่กินวาซาบิอ่อน
feel เหมือนกินทาโกะวาซาบิอะแต่ว่าเป็นหอยสังแต่เขาว่ามันแล้วแต่ส่วนบางส่วนก็กรึบบางส่วนก็ไม่กรึบนะ
ๆใช่ แต่ผมว่าเฉยๆนะเฉย
ถ้าให้เลือกชอบกินทาโกะวาซาบิมากกว่า
ๆเออ อ่าทาโกะวาซาบิอร่อยกว่าแซลมอนย่างใช่ไหม
ใช่ไหม ท้องแซลมอนย่าง
อุ้ยกรอบๆเลยอ่ะ
ใช่โอ้โหฉันชอบมากนี่นะคะให้ดูหนังมัน
แค่แบบกดลงไปก็กรอบแล้วนะเกือบกรอบแล้วอ่ะ
นี่ ของหลานสาวเราแต่ว่าเราด้วยความที่ชอบกินท้องปลาขอแฮปหลานสาวมา
ผม เธอชอบแน่
เหรอ
เพราะว่ามันออกเป็นแบบมันๆอ่ะ
หนังมันกรอบๆอ่ะแล้วเหมือนเขาโรยเกลือโรยอะไรมาอร่อยมาก
ใช่ เริ่มต้นจากแซลมอนก่อนนะ
แซลมอนอันนี้ที่เราบอกว่าเป็นโปรคำละ29
ใช่ นี่จัง
จัง นี่นะจ๊ะ คือหอมสไตล์แบบแซลมอนอ่ะ
ใช่นี่ของผมเป็นปลาหมึกนะเป็นอันนี้ไม่โปรแต่ว่าคำหนึ่งก็แค่30 บาทไม่แพง
แต่เขาดูใสอยู่นะแต่โรยเกลือแน่เลยอะ
ใช่ อืมใช่มีเกลือมะนาวข้างบน โอเค แล้วก็กินขิงแกม
เป็นไง
อร่อย
เค็มป่ะเนื้อเป็นไง
เนื้อก็กรึบกรึบ
นี่คำต่อไปนะคะเป็นโอโทโร่
โอโทโร่จาก150โปรเขาตอนนี้เหลือร้อยเหลือ80
80จัง
จังไร
มึงอะแหละ เป่าทำไมก่อนไม่ร้อน เธอว่าไง
คือมันเหมือนมันละลายนะ
มันนิ่มละลายเลยอ่ะ
ใช่
แต่ข้าวเขามีรสชาติจริงๆว่ะแต่ว่าด้วยความที่ข้าวเป็นอีบิด้งอะเขาว่ามันจะกลบกลิ่นทูน่าหน่อยต่อไปเรา
ตอนนี้หมดละ
อ๋อเรารอลิ้นเดี๋ยวเรารอลิ้นเขาจะมา
อ่าลิ้น นาทีเด็ดลิ้นทีเด็ด
รอดูนี่นะคะเมนูไฮไลท์ของเรามาแล้วก็คือลิ้นวัวย่างเดี๋ยวเราพาไปดูตอนที่เขามาจุดไฟ
อ่าขอบคุณครับ
ว้าว
จะราดไฟแอลกอฮอล์ใส่เกมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาว้าวว้าวพร้อมกันนะ
ครับพร้อมนะครับ
Hi everybody say no ว้าว
นี่นะคะมาแล้วก็คือเขาบอกว่าลิ้นวัวอันเนี้ยเป็นช่วงโคนลิ้นนะคะแล้วก็ผ่านการซูวีมากี่ชั่วโมงอันนี้เราฟังไม่ได้จำไม่ได้เพราะว่าเรามัวแต่ดู
เหมือนจะมากกว่า6 ชั่วโมงอ่า
ประมาณนั้นแล้วก็เขาจะมีเป็นน้ำจิ้มนี่อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มไข่แล้วก็อันนี้จะเป็นซอสเหมือนกึ่งกึ่งจิ้มแจ่วอะ
อ่าเหมือนแจ่ว
นะ อุ้ยเหมือนแจ่วแล้วมีปลาร้านิดนึง
อ่า
พี่เขาบอกว่าถ้ากินไข่ก็คือให้ตีไปก่อนแล้วก็เอาลิ้นมาจุ่มแบบนี้แล้วค่อยมาจุ่มแบบนี้
อ่าโอเค
เราลองอันนี้นะ
ได้ตีเลย
ดู ความไข่สุขภาพดี
อืมข้นๆเลยนะ
ใช่ โอ้นี่ เริ่มแล้วนะ นี่แล้วดูเนื้อเขาแบบ
เนี่ย
ชมพูมาก
ใช่เขาบอกคือสีแบบนี้คือสุกแล้วนะอ่า
ใช่
มาเลย
จิ้มอันนี้ก่อนปึ้ง ไปนะ
ดีเลยปะ
คือมาทุกครั้งต้องสั่ง
ใช่สั่งทุกครั้ง
ทุกครั้งแต่ถ้าถามเขานะก็คือชอบกินที่เป็นจุ้มไข่มันเหมือนจะเป็นสไตล์แบบจุ้มไข่มากกว่าแต่ถ้าใครชอบแบบไปแซ่บไปนัวก็คือไปที่จิ้มแจ่ว
แต่เขาก็มีเกลือด้วยนะอย่างเงี้ยเขาก็มีเกลือมาให้ด้วยนะอย่างผมชอบจิ้มเกลือก็แล้วแต่คนชอบ
จิ้มเกลือ
พอจิ้มเกลือเราจะได้กินแบบกลิ่นการไหม้ของเขากลิ่นการย่างของเขาอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยมันอร่อยจริง
โอ้โหวิเคราะห์ คนนี้เขาคือชอบลิ้นมาก
ที่หลังกูไม่พูดแล้วแหมวิเคราะห์แซวกูที่หลังกูไม่พูดแล้ว พอกูไม่พูดแบบพูดน้อย
กูชม
โอเค
เยี่ยม
อร่อยจริงเดี๋ยวผมขอลองแจ่วดีกว่า
นลินเยี่ยมเยี่ยมให้กู
แจ่วก็อร่อยแต่ผมชอบเกลือมากกว่า
เนาะเกลือมันเหมือนชูรสชาติอ่ะคือมันนุ่มแบบคือนุ่มแบบได้เคี้ยวแต่มันเป็นแบบการเคี้ยวที่ขัดละกัดละขาด
ใช่มันเป็นเคี้ยวนุ่มๆอ่ะ
คือแนะนำนะคะถ้ามาต้องสั่งลิ้นวัวย่าง
อาจจะนึกไม่ออกถ้านึกไม่ออกมากินดู
ได้ อ๋อใช่เขามีพูดอยู่ตอนนึงว่าเขาไปย่างฟางมาก่อนที่จะขึ้นมาจัดไฟจุดไฟ วันนี้หนูล้มยังไงคะที่หนูเล่าให้ฟังเมื่อกี้ อะไรล้มหนูล้มรถเข็นใช่ไหมเพราะว่าหนูทำไม เพราะว่าหนูยืนใช่ไหมคะ แล้วล้มยังไง ล้มโอ้โหปักลงไปอย่างนี้เลยเหรอะคะแล้วเจ็บตรงไหนบ้าง เจ็บตรงไหนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ็บตรงไหนคะ เจ็บตรงหัวอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไร อันนี้ไม่แย่ไม่แย่ อันนี้กินไม่ได้ค่ะอันนี้กินไม่ได้ แล้วเจ็บตรงไหนอีกแล้วเจ็บตรงไหนอีก
บอกก่อนเจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน แล้วตรงไหนอีก
แล้วตรงไหนอีก
ตรง
ตรงท้องด้วยเหรอ
ตรงหน้าด้วยเหรอ
โอ้โหแล้ววันนี้หนูไปไหนมา
ไปไหนมาวันนี้ไปไหนมา
วันนี้ไปไหนมา
ไปสยามอุ้ยถูกด้วยรู้จักได้ไง
แล้วไปกินอะไรมาเขาวันนี้ไปกินอะไรมา ใช่หรอตอนกลางวันอีเห็นหนูกินใหญ่เลยข้าวอะไรคะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ใช่ปะ
เหมือนรีซอตโต้ปะ
อิตาลี
จากรีซอตโต้มาเป็นข้าวเหนียวหนูชอบกินข้าวเหนียวอะไร ข้าวเหนียวอะไร
ปิด
อะไรปิด อะไรปิด
ปิดอะไรให้ปิดอะไร
อะไรปิดอ๋อปิดกล้องโอเคโอเคโอเคไปก่อนนะคะบอกไปก่อนนะคะ โอเค นี่นะคะอันนี้ต่อไปเป็นเครื่องในวัวตุ๋นซอสมิโซะนี่เขาก็จะมาเป็นเนื้อนะคะแล้วก็เป็นไข่ เดี๋ยวขออนุญาตคลุกนี่นะคะเดี๋ยวเราเขามีพริกมาให้เดี๋ยวเราคนเลย โอ้
มันน่ากินนะมันเป็นเนื้อชิ้นๆนะ
ใช่
ตอนแรกผมมองผมคิดว่ามันเป็นเนื้อแบบสไลด์อ่ะ
แล้วเขาก็มีเต้าหู้มีไข่ให้
อันนี้เป็นเนื้อตุ๋นนะเป็นแบบชิ้นใหญ่
ๆนี่อ่ะเราลองอันนี้ ไปเลยนะ อร่อยแต่รสชาติคล้ายๆเนื้อตุ๋นของไทยมากเลยอะ เพราะว่าเขาโรยพริกป่ะแต่ว่าเนื้อคือนุ่มเลย
อืม อ่าโอเค
ไม่มีแบบมาเป็นแบบคือเส้นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคือนุ่มไปเลยอะ
อ่า อ่า
อร่อยแต่จะออกสไตล์ไทยนิดนึง
โอเค โอเค
นี่เรา round two แล้วนะคะรอบสองอันนี้ไม่ได้แบบมาจุดไฟจุดไปแล้วรอบแรก
ใช่
คือมันอร่อยจนเนี่ยต้องเบิ้ล
ใช่
นี่นะคะอันนี้เราสั่งมาเป็นโฮตาเตะนี่ คือชิ้นเขาใหญ่อยู่นะนี่นะแต่หูใหญ่มาก
ไปปะ
น้ำซุปมันอร่อยมากเลยอะ
ซดเลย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 
น้ำซุปเขาอร่อยมากคือเค็มๆแล้วหอมหอยอะ
จริงเหรอ ไหนขอลอง
หอยตรงเนี้ย อ่ะเธอลอง
กูเห็นน้ำซุปมึงแล้วกูอยากซดน้ำซุปเลย
ใช่น้ำซุปอร่อยต้องกินกับหอยอ่ะพร้อมกันเลยไปพร้อมกัน คือหอยมันนุ่มอ่ะไอตรงขาวๆอ่ะแล้วตรงเอ็นมันไม่ได้แบบว่าเหนียว
อืม อืมอร่อยเลยอะ
ใช่น้ำซุปอร่อยมาก
มันแบบหอมๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะปลายลิ้นเอาให้สะใจนี่คือมาสี่คนนะ
จิ้มเกลือตามสไตล์เดิม
ชอบมาก
ครับมากลิ้น
นี่นะคะที่เราบอกว่าตอนสุดท้ายก็คือจะอย่างนี้ แล้วก็เอาข้าวนี่
นี่สุดท้าย
อย่างนี้ มีกุ้งนิดนึงนะ
อ่า
แล้วก็คลุกลงไปอย่างนี้
ลงไปคลุก
ให้มันแบบ ดู ให้มันคุ้มค่าให้มันแบบเคลือบนี่
ก็น่ากินนะ
จริงนี่เป็นอย่างนี้เลย
ไปเลย
หืม
ไข่แดงไหม เดี๋ยวนะ
ต้องสั่งคู่กันข้าวด้งกุ้งแล้วก็ มันปูกินอย่างนี้
อ่าเห็นไหมโอเค
เยี่ยม อร่อยไปเดี๋ยวเราขอไปกินก่อน
เราไม่ต้องบอกเขาใช่ไหม <laughs> อันนี้มึงบอกอะไรใช่ไหม
ไม่บอกกูไม่รู้เลย
อุ้ยอะไรยี่ผูกโบให้มา เดี๋ยวกูบอกให้
เออ
โอเค
บอกว่าวันเกิดเฮียเขา
ฉันบอกแล้ว ตอนจองอ่ะ แหม บอกว่าของคุณดาวิดกับคุณเกียง
เขาจะยกเค้กมาตอนไหนใช่ปะ เราอิ่มแล้วนะ
เฮียอิ่มยังผมอิ่มแล้วนะ
พี่นัทอิ่มยัง
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
มึงอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
เฮียอิ่มยังครับ นารินอิ่มยังคะ คิดว่าอีกแป๊บหนึ่งเขาน่าจะยกมานะ
วันนี้วันเกิดใคร
มันเกิดเราเอง
นี่เดี๋ยวเราจะทำอะไร Happy Birthday วันเกิดใคร
ป๊าป๊า
วันเกิดใครกูเกียงกับใครป้าป๊า
มันเกิดป๊าป๊า
นี่เขาเรามีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
มือเสียไพ่
เอ้าเรามีเซอร์ไพรส์
มือเสียไพ่
มีเซอร์ไพรส์
มือ
นี่นะคะเดี๋ยวเราเมื่อกี้เราไปบอกเขามานะตอนที่เราจองห้องใช่ไหมเราบอกเขาว่าจะมีวันเกิดก็เลยเดี๋ยวเขาจะมีแบบ Happy Birthday ให้เดี๋ยวเรารอดู
บอก
Happy Birthday กูไหม
วันเกิดเฮียนะ
เขาไม่
วันเกิดกูเกียง
มันน่าจะเขียนมาสองคน
ใช่ใช่ เมื่อกี้เขาก็ถามชื่อสะกดยังไง
เกียงไอ้เกียง ไอ้เกียงนี่ไม่ใช่ไอ้เนี่ยไอ้เกียง บอกได้นี่เป็นเกียง เฮ้ยไม่ใช่
ไม่พูดไม่พูดกูพูดไม่พอเลยอีจะจัดการ
กู กูโดน
กูขอโทษเลย
เดี๋ยวกูเข้ามุมเลยกูพูดไม่พอกูเข้ามุม
กูขอโทษเลยพูดไม่เพราะ
ขอโทษครับขอโทษครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคร
ค่ะขอบัคุณค่ะอลินมองกล้อง
บ นารินมองกล้อง
โอเคอ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบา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 ย
บาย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 หน่อยบายบายโชว์หน่อยบายบาย
บ๊ายบาย โอเค โอเคพร้อมกันหนึ่งสองสาม
นารินเป่าเลย
โอเค
ตบมือให้หน่อ ย
นี่เขามีถ่ายโพลารอยด์ให้เลยนะคะนี่ น่ารักมาก
เนี่ยแล้วพอเรามีวันเกิดมาใช่ปะเขาก็จะมีให้เป็นไอเนี่ย เป็นจานแล้วก็จะเป็นวาดรูปแบบเนี้ยแล้วเขียน Happy Birthday เรามา
เขาวาดเก่งนะเป็นช้าง
ใช่ว่าเก่งมากแล้วก็จะมาพร้อมเหมือนกับเงี้ยเหมือนเป็นเค้กอันนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะปักเทียนมาให้
โอเค
โอเค
นี่ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะคะก็คือกินวันนี้สั่งกันแบบอิ่มมากวันนี้นะคะค่าเสียหายของเราก็คือเท่าไหร่
4,000 กว่าบาทแต่ว่าเรามีไอเนี่ยโปรเหมือนกับว่าถ้าใครเป็นสมาชิกระดับแพลตินัมอ่ะพอวันเกิดจะมีคูปองลด
4,000 กว่าบาท
1,000 บาทแล้วก็เอามาใช้แล้วก็เหลือประมาณ 3,000 กว่าอะไรอย่างนี้
ใช่แต่ว่า4,000ของเราอ่ะคือเราสั่งแบบเนื้อสองอะไรอย่างนี้เลยนะคือเราสั่งกันเยอะมากลิ้นสองคือเราสั่งกันแบบเยอะมากนะลิ้นไม่เคาะ
ลิ้นสองลิ้นสอง โอเค
โอเคแล้วก็ร้านน่ะเร็วๆปิดคลิปแล้วค่ะ
ปิดกัน bye bye กัน bye bye กัน
โอเคแล้วก็ร้านหน้านะคะเดี๋ยวเราจะไปกินที่ไหนรอติดตามดูกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
bye bye เอ้ย
โอเค
ปิดกล้อง
เกียงพิง Channel